เอาการสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไอ้แซ่น้องๆมาสุขสุขคนนะครับเพื่อนๆเอาในช่วงยามเช้านะครับเพื่อนนี้ก็วันที่เจ็ดเนาะวันพฤหัสที่เจ็ดนะครับผมพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสำหรับในช่วงยามเช้านะครับเมื่อนี้มีอากาศเย็นนะครับเนาะมีอากาศเย็นหนาวนิดๆนะครับเนาะแล้วก็ฟ้าครึ้มนะครับผมเอาในช่วงนี้ก็ เกี่ยวเข่านะครับเนาะนะครับก็เริ่มจะทยอยลงเกี่ยวข้าวแล้วนะครับเนาะเป็นบางส่วนนะครับเนาะนะครับมองที่ว่าท่านพอเกี่ยวก็มีหลายอยู่นะครับสำหรับในมองที่พอเกี่ยวแล้วก็มีหลายคือกันนะครับเนาะเอานะครับผมรถเกี่ยวอยู่นี่ก็เริ่มกำลังเสียวุ่นวายแล้วนะครับเนาะเพราะว่านะครับผู้ใดกติเกี่ยวผู้ใดกติเกี่ยวนะครับผมก็ไม่เพียงพอนะเพราะว่าเกี่ยวพร้อมกันเนาะนะครับผมเอานะครับผมก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเนาะเกี่ยวไปทีละเจ้าละเจ้าไปนะครับเนาะนะครับผู้ถากระถาอยู่นะครับอ่าขารถเกี่ยวเนี่ยมันรู้สึกว่ามันกระเสียพอสมควรอยู่นะครับเนาะพอสมควรอยู่นะครับรู้สึกว่าเสียนะครับเนาะบ่ค่อยสิโชว์ผ้าปานใด <laughs> นะครับเนาะเอานะครับเนาะก็ค่อยๆเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับก็มีหลายอยู่นะครับรถเกี่ยวก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็หลายเกินนะครับเนาะเพราะว่าบางคนก็เสียเกี่ยวพร้อมกันจังซี่นะครับเนาะก็ต้องรอนะครับเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเอาเสียพอกันเพื่อนนะครับในคลิปนี้เฮาเสียเบิ่งเด็กหลักหน่วยนะครับเนาะหน่วยบนสุดห้าตัวนะครับผมเจ็บชนเลยนะครับเนาะสำหรับหลักหน่วยของเฮานะครับผมได้จับออกมาให้เพื่อนๆนะครับก็เด่นไปที่สามตัวสี่ตัวนะครับเนาะแต่ว่าหลักสิบนั้นค่อนข้างที่จะยืนแล้วนะครับยืนไปที่เลขห้านะครับเอ้ยคักแท้นะครับในงวดนี้เนาะนะครับผมเอานะครับเฮากระลุนสามตัวไปเลยนะครับสำหรับในงวดนี้เนาะสำหรับอ่าเลขบนของเฮานะครับสำหรับใน คลิปนี้นะครับผมเฮาไก่สีมาที่หลักหน่วยบนนะครับสูตรห้าตัวนะครับในเลขสูตรนี้ก็เดินมาหลายงวดแล้วนะครับเดินมาหลายงวดนะครับแล้วก็เป็นเลขสูตรที่นะครับเนาะเฮาก็เคยได้นำเสนอเพื่อนๆไปโยนะครับแต่ว่าก็หลายงวดแล้วนะครับเฮาก็พักสูตรไว้เพราะว่าสูตรมันก็เฮาก็เลือกเอาสูตรที่บ่หลายสูตรนะครับเอาประมาณสามสูตรนะครับเนาะสำหรับในหลักหน่วยเนาะสามสูตรแล้วก็ เอามาเทียบชนนะครับจากในงวดที่ผ่านมาเฮาก็ใส่สามสูตรนะครับแล้วก็ในสามสูตรนี่นะครับเนาะบ่มาเด้นะครับเฮาก็เลือกเอาสูตรที่เดินต่อเนื่องนะครับพอเฮาเลือกสูตรมามันบ่ถูกเนาะนะครับแต่ว่าสูตรที่ได้เดินดีๆเนี่ยระวังนะครับเนาะแต่คันสูตรได้เขาเขารุดๆนะมักสิเข้านะครับหนักมักจะเข้านะครับแต่ว่าคันงวดอันสูตรได้ที่เดินยาวๆนะครับเนาะบ่ผิดจักเทียนะครับก็ค่อนข้างที่สิเสียวคือกันนะครับเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮาก็สิมาเบิ่งในสูตรนี้เนาะก็คือในหลักหน่วยนะครับในสูตรนี้เป็นเลขสูตรห้าตัวนะครับ การประมวลผลของเฮานะครับผมเฮามาตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ใส่ตัวนี้เนาะนะครับ หลักแสนสองครั้งหลักหมื่นสี่ครั้งหลักหน่วยบนนะครับแล้วก็ร้อยสิบหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับสิบครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สี่บวกเก้าของที่ได้ใส่บวกห้าบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งนะครับในเลขสูตรนี้ได้เลขห้าตัวนะครับผมการประมวลผลของเฮาก็เป็นแบบนี้นะครับในงวดนี้ได้ออกมาเจ็ดสองสามห้าหกเลขสามมาที่หลักหน่วยเนาะนะก็เดินแบบนี้นะครับเนาะเดินแบบนี้เลขหกมาหลักหน่วยเลขหนึ่งมาหลักหน่วยเลขแปดมาหลักหน่วยเลขหกมาหลักหน่วยเลขศูนย์มาหลักหน่วยเลขสามมาหลักหน่วยเลขสี่มาหลักหน่วยสามมาหลักหน่วยหกมาหลักหน่วยหนึ่งมาหลักหน่วยเจ็ดมาหลักหน่วยนะครับ แล้วก็หกมาหลักหน่วยสองมาหลักหน่วยห้ามาหลักหน่วยแล้วก็สองมาหลักหน่วยนะครับเก้าหกสองแล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับ ศูนย์สี่สี่เลขสี่ก็มาที่หลักหน่วยนะครับนี่นะครับเนาะในเลขสูตรนี่นะครับเนาะตำแหน่งที่เขาเดินนะครับเนาะเขาจะไม่เดินห่างจากตำแหน่งที่มาในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะก็จะมาในตำแหน่งเดิมแล้วก็ไปแค่เพียงแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะครับเนาะแต่อันนี้ก็สิมาแบบนี้นะครับเนาะก็จะมีน้อยนะครับเนาะก็จะมาตำแหน่งเดิมนะอีกเคลื่อนมาอีกตำแหน่งหนึ่งมาตำแหน่งเดิมเคลื่อนมาตำแหน่งหนึ่งเคลื่อนมาตำแหน่งหนึ่งเคลื่อนมาเคลื่อนมาแล้วก็มาตำแหน่งเดิมแล้วก็เคลื่อนมาแล้วก็เคลื่อนมาเคลื่อนมาแล้วก็เคลื่อนมานะครับตัวนี้นะครับเนาะในงวดนี้ประมวลผลออกมานะครับได้ศูนย์ห้าหกแปดเก้า ศูนย์ห้าหกแปดเก้านะครับเนาะ นะครับในสูตรนี้นะครับ เท่ากับ นะครับอีกรอบนึงก็ได้นะครับเราจะมาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับการประมวลผลของเฮานะครับเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับเนาะเฮาก็ที่ใส่หลักแสนสองครั้ง เลขหาสองเทียได้ศูนย์ได้ศูนย์นะครับแล้วก็หลักหมื่นสี่ครั้งก็คือเลขสามสี่สิบสองได้สองนะครับเนาะนะครับแล้วก็หน่วยบนคือเลขสี่นะครับสี่เนาะ นะครับแล้วก็ร้อยสิบหน่วยครั้งที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ครับหนึ่งเจ็ดสี่นะครับแล้วก็หลักสิบ ครั้งที่สองเลขสองนะครับเลขสองนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สี่ <coughs> นะครับหลักหน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเนาะนะครับ เลขหนึ่งนะครับบวกเก้าคงที่นะครับสองบวกศูนย์ได้สองบวกสี่เป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดบวก สองเป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ได้ศูนย์นะครับบวกห้านะครับได้ห้า นะครับบวกหกได้หนึ่งบวกสองเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกห้าบวกสองนะครับตรงนี้เนาะศูนย์บวกห้าได้ห้าบวกหนึ่งเป็นหก บวกสองเป็นแปด บวกหนึ่งเป็นเก้าศูนย์ห้าหกแปดเก้าในสูตรนี้นะครับได้ศูนย์ห้าหกแปดเก้านะครับศูนย์ห้าหกแปดเก้านะครับสำหรับเลขหลักหน่วยของเฮานะครับบนนะครับเนาะหน่วยบนนะครับ หน่วยบนของเฮาก็เคยมีเลขอยู่เนี่ยนะครับห้าตัวนะครับสอง สาม หก เจ็ด แปด เก้านะครับ แล้ววันที่นี่ถ้าเอาตัวนี้มาเทียบเนาะถ้าเอาตัวนี้มาเทียบนะครับในหลักหน่วยนะครับ ถ้าเอาตัวนี้มาเทียบในตัวที่เป็นเลขสูตรห้าตัวนี้มันก็สิชนไปจากตัวนะครับศูนย์ห้าหกแปดเก้านะครับในตัวนี้เนาะอ่ะใส่นี่เลยนะครับเอาใส่หมองเดียวกันนี่เลยนะ นะครับเนี่ยใส่หมองเดียวกันนี่เลยนะครับ เขียนที่นี่เลยศูนย์นะครับ ศูนย์ ห้า นะครับหก แปด เก้า นี่คือหลักหน่วยสูตรห้าตัวนะครับเนาะสูตรห้าตัวนะครับเอา เอาเทียบใส่กันได้เลยนะครับ มันจะมีตัวใดแน่บ้างมันจะมีตัวใดบ้างนะครับ มันจะมีหก หกแปดเก้าสามตัวนะหกแปดเก้าเนาะศูนย์กับห้าไม่มีมีหกแปดเก้า เนี่ยครับมีหกมีแปดมีเก้านะครับเอาตัวนี้ชนหก แปด แล้วก็เก้า นี่นะครับเนาะเก้าบาทที่นี่เฮาเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวเจ็ดนี่ก็ไปนะครับแต่ว่าตัวที่เด่นก็จะเป็นยังเป็นแปดอยู่นะครับเนาะนะครับหลักหน่วยยังยืนแปดนี่ตัวเฮาแต้มสีเนาะยังเป็นแปดนะครับหลักหน่วยยังยืนแปดอยู่นะครับสำหรับในสูตรหลักหน่วยเนาะนะครับ ยังยืนแปดอยู่นะครับในสูตรนี้ชนไปที่ หกแปดเก้านะครับหกแปดเก้า นี่ละเลขหกนี่แหละตัวที่มันมาดูดูนี่นะครับ เนี่ย นะครับ นานเพลงใดบานเนี่ยได้ไปที่ตัวเด่นที่ นะครับเนาะนี่ตัวนี้เนาะ หกแปดเก้านะครับ หกแปดเก้านะครับสำหรับในวันนี้เนาะนะครับได้ออกไปที่สามตัวนะครับ หกแปดเก้าถ้าหกแปดเก้านะครับถ้าเข้าจับคู่มันจะได้สามคู่เนี่ยห้าหกห้าแปดห้าเก้า ก็จะเป็นสูตรนี้นะครับนี่นะครับห้าหกห้าแปดห้าเก้าเอาวงสีแดงไว้เลยนะครับเนาะในสูตรนี้มันสูตรเดินดีนะครับสูตรเดินดีนะครับไปที่ตัวนี้เด้อนะครับ <coughs> ในชุดใหญ่เลยนะครับห้าหก ห้าแปด ห้าเก้าเฮ้ยมีทำนี้บ้านนี้ นะครับมีทำนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวนะครับเนาะตัวนี้ เฮ้าสียืนไว้ที่ตัวนี้นะครับเนาะ สามตัวนี่หกแปดเก้านี่นะหลักหน่วยนะครับแล้วก็หลักสิบก็ยืนไปที่เลขห้า นะครับไปที่สามคู่นะครับ เดี๋ยวนะครับเฮาจังค่อยไปเบิ่งหลักร้อยเนาะในคลิปต่อไปนะครับนะครับอ่านะครับสำหรับเลขบนนะครับเนาะเอาสเต็ปต่อไปนะครับเฮาสีลงหลักร้อยนะครับหลักร้อยนะครับในงวดที่ผ่านมานั้นหลักร้อยเดินดีก็คือเป็นสูตรตัวนี้นะครับเนี่ยสูตรตัวนี้ก็คือเป็นสูตร สามตัวบนที่เขาลงเห็นเพื่อนไหมสูตรหาตัวเนาะตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้นะครับในงวดที่ผ่านมาเนี่ยครับเนาะ นะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ไอ้สองหลักนี่บล็อกเข่าเลยนะ นี่ ไปแล้วนะครับเนาะไปแล้วนี่สองหลักนี้ไปนะครับ ไปแล้วสองหลักนี้นะครับก็จะเหลือแต่หลักร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะคอยมาเบิ่งหลักร้อยในสเต็ปต่อไปเนาะ ในงวดที่ผ่านมากับมาเลขศูนย์นี่ละนี่ศูนย์นะครับศูนย์มาในหลักร้อยนะครับออกไปที่ศูนย์ สี่ สี่นั่น นี่มานี่นะครับเนาะนี่หลักร้อยนี่เข้านะครับหลักร้อยเข้านะครับ แต่ว่าหลักสิบกับหลักหน่วยนี่ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ นะครับผมนี่นะครับเนาะ นะครับสำหรับหลักร้อยนะครับ แต่ว่าสำหรับหลักสิบของเฮานะครับ ดับหลักสิบของเราเอาอยู่เนาะนะครับเดี๋ยวเฮาก็นะเนี่ยนะครับเนาะไอ้ตัวนี้ที่เฮานำเสนอเพื่อนๆในงวดที่ผ่านมาเนาะก็คือดับหลักสิบนะครับ แต่ดับหลักหน่วยเนี่ย ดับหลักหน่วยเนี่ยตัวตัวที่ดับหลักหน่วยเนี่ยเอาไปอยู่นะครับ ดับหลักหน่วยเอาไม่อยู่นะครับเนาะนะครับเพราะวันมีสี่อยู่แต่ว่าดับหลักสิบนี่เอาอยู่นะครับดับหลักสิบเอาอยู่นะครับ แต้มของเฮากับผ่านนะครับเนาะมาแต้มแปดนะครับเนาะ มาแต้มแปดในแต้มรวมสองตัวบนนี้ก็มาแต้มแปด นะครับเนาะ นี่นะครับ อ่าแต้มรวมของเราเข้านะครับแต้มรวมสามตัวบนก็เข้านี่นะครับเนาะ สูตรเนี่ยสูตรคู่คี่เนี่ยนะครับเนาะสูตรนี้ไม่ไม่ไม่ได้เรื่องเลยนะครับเนาะ <laughs> ไม่ได้เรื่องเลยตัวนี้นะครับสูตรนี้ไม่ได้เรื่องเลยนะครับไม่ได้เรื่องสูตรนี้โอเคนะครับสูตรเดียวนะอันนี้เป็นเลขสูตรเดียวเด้ตัวนี้ มาไอแต้มรวมสามตัวบนสูตรเดียวมันมีเลขอยู่หาตัวแต่ว่ามันสิเป็นมันมันเลขหาตัวนี้คือเป็นเลขคู่คู่ฮะเป็นคู่เด้คู่กับคู่เบิดเด้เป็นคี่กับคี่เบิดนะครับ ในแต้มรวมสามตัวบนนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะนำเสนอให้เพื่อนๆในคลิปต่อไปเนาะตัวนี้เด็ดเลยเนี่ยครับเนาะเด็ดเลยเรานำเสนอรายงวดแล้วนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ชนมาชนมานะครับเนาะชนมาสองสองสูตรนะครับ นะครับในแต้มรวมเนาะ นะครับนี่คือแต้มรวมในงวดที่ผ่านมานะครับชนมาสี่ห้าแปดศูนย์หนึ่งเนี่ยมาแต้มแปดเลยนะครับเนาะสี่สี่มาแต้มแปด นะครับในตัวนี้เนาะนะครับ ในเลขแต้มรวมนะครับ เดี๋ยวนะครับเนาะนะครับถ้าเฮาได้คู่เด่นแล้วนะครับเราเราได้คู่เด่นนะครับก็คือสามคู่เด่นนะครับเนาะถ้าเราได้สามคู่เด่นนี้นะครับ ถ้าเฮาได้สามคู่เด่นนี้แล้ววันที่นี่เฮาเสียวแต้มมานะครับมันจะเข้าแต้มบ่นะครับเดี๋ยวจะมาแลดูนะครับว่ามันจะเข้าแต้มไหมนะครับก็คือตัวนี้นะห้าหก ห้าแปดห้าเก้าเนี่ยนะครับเนาะสามคู่นี้ นะครับหกแปดเก้าในหลักหน่วยเนี่ยนะครับมันจะเข่าบอนะครับแต่ว่าหกแปดเก้าเนี่ยนะครับเนาะถ้าตัวที่มีแผลนะครับก็คือ นะครับตัวที่มัน <coughs> เนี่ยครับเนาะตัวนี้นะครับ ตัวที่ไม่ติดนะครับก็คือหก และแปดนะครับเก้ายังติดอยู่นะครับเก้าตัวนี้ยังติดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเลขก็จะเด่นไปที่หกกับแปด นะครับ หกกับแปดนะครับตัวที่ไม่ติดอะไรเลยก็สามตัวนี้ก็จะเป็นห้าหกห้าแปดนั่นมีสองคู่วันเนี่ยถ้าเป็นห้าหกห้าแปดจะเข้าแต้มหรือไม่เหลือสองคู่เพราะว่าตัวนี้ยังมีแผลอยู่แต่ให้เป็นตัวรองเด้ให้เป็นตัวรองนะครับเนาะก็ยังไม่ตัดทิ้งทีเดียวนะครับแต่ว่าเลขศูนย์ตัวนี้นะครับเนาะเลขศูนย์ตัวนี้มาในสูตรสองตัวในสูตรอันดับทุกหลักสอง สองสูตรนี่นะครับดับทุกหลักสองสูตรนี้ก็คือเลขศูนย์นะครับมาติดตัวนี้นะครับแต่เขาไม่ได้ติดอยู่ในชุดนี้นะครับเนาะ ชุดมาครบสามตัวบนนี่ไม่ติดเพราะว่ามาครบสามตัวบนนี่มาดับสองตัวคือ เก้าและสาม ศูนย์ยังมีอยู่นะครับศูนย์ยังมีอยู่ในสูตรนี้นะครับ สูตรนี้การันตีได้นะครับเนาะสูตรนี้การันตีได้เพราะฉะนั้นดับไปที่เก้ากับสามเพราะฉะนั้นค่อนข้างที่เสียชัดเจนนะครับสำหรับเก้ากับสามเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนในการที่ไม่น่าจะมานะครับ ไม่น่าจะมานะครับเก้ากับสามเพราะว่ามันเป็นอย่างที่ อีกข้อหนึ่งก็คือไอ้เลขวิ่งบนตัวเดียวเนี่ยมันเดินมันเง่าแล้วเง่าเกินไปนะครับ นี่นะครับก็คือวิ่งบนตัวเดียวนะครับวิ่งบนตัวเดียวตัวนี้มันเดินมายาวเกินไปนะครับ มันเดินมายาวมากก็คือถึงสิบ เจ็ดงวดนะครับ เดินมาถึงสิบเจ็ดงวดนะครับวิ่งบนตัวเดียว ถือว่ายาวยาวเกินไปนะครับ มันต้องมีหลุดนะครับต้องมีหลุด นี่นะครับเนาะนะครับเดินมาเนี่ยมันก็จะเข้ามาทุกงวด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 เนี่ยครับ แล้วก็ในงวดล่าสุดเนี่ยนะครับเนาะ ในงวดล่าสุดนี้ นะครับ ได้เลขสี่นะครับสี่กับมานะครับบนสิบหน่วย งวดนี้ได้เก้านะครับงวดนี้ได้เก้าเพราะฉะนั้นนะครับเลขเก้าตัวนี้ถ้า ถ้าถามว่าเบิ่งการเดินของตัวเลขนะครับในเลขเก้าตัวนี้นะค่อนข้างที่จะนะครับมันสิมีอุปสรรคอยู่หลายอย่างนะครับ นะครับเพราะว่า ในเลขนะครับเราต้องไปเบิ่งในดับหลักสิบหลักหน่วย นะครับดับหลักสิบหลักหน่วยว่าจะมีเก้าหรือไม่นะครับในดับสิบหน่วยบนนะครับจะมีเก้าหรือไม่นะครับถ้าเก้าตัวนี้นะไม่มีอยู่ในสูตรนี้นะครับเนาะนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะไม่มานะครับมีโอกาสที่จะไม่มานะครับแต่อย่างไรก็ดีเฮา standby ไว้เป็นตัวรองเนาะเป็นตัวรองนะครับเป็นตัวรองนะครับสำหรับเก้าเนาะนะครับก็ไม่ตัดทิ้งซะทีเดียวนะครับเนาะก็จะให้เด่นไปที่หกและแปด หกและแปดในหลักหน่วยนะครับ นะครับเนาะสำหรับหลักหน่วยนะครับในตัวนี้นะครับในหลักหน่วยตัวนี้แต่อย่างไรก็ดีนะครับเนาะในหลักหน่วยตัวนี้นะครับเนาะถ้าเราเทียบตามตัวเลขแล้วนะครับมันก็ยังมีเก้าอยู่นะครับยังมีเก้าอยู่ มันยังมีเก้าอยู่เนาะยังมีเด่นเก้ามาอยู่ นะ ถ้าที่เอาตามคะแนนนะครับถ้าจะเอาตามคะแนนก็เลขเด่นก็จะมาอยู่หลายสูตรก็คือมีสูตรหลักหน่วยแล้วก็มีสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับมีสองกำลังนะครับ มีสองกำลังก็คือยังมีสองสูตรที่ยืนยันว่าเก้ายังมีตัวเด่นอยู่นะครับแต่ว่าในสูตรดับทุกหลักนั้นก็จะมีอยู่เพียงสูตรเดียวนะครับที่มั่น ติดนะครับติดเลขดับมีอยู่เพียงสูตรเดียวคือสูตรดับทุกหลักนะครับแต่ว่าสูตรอื่นๆนะครับ สูตรอื่นๆก็นะครับยังนะครับที่จะเดินได้นะครับใน ดับหลักหน่วยบนนะครับจะมีเก้าหรือไม่ถ้าไม่มีเก้าก็จับเด่นเลยนะครับเนาะจับเก้าเด่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจังคอยเพราะว่าเด่นมาในวิ่งบนตัวเดียวแล้วก็มาในหลักหน่วยนะครับมาในหลักหน่วยมาทุกสูตรเลยนะครับหลักหน่วยเลขเก้านี่มาทุกสูตรเลยนะครับแต่ว่าไปติดอยู่อย่างเดียวแต่เฉพาะดับทุกหลัก นะครับดับทุกหลักเท่านั้นนะครับแต่ว่าเลขเด่นในหลักหน่วยเนี่ยเลขเก้าจะมาทุกสูตรเลยนะครับเพราะว่าเขาผ่านมานี่นะครับในการเดินของตัวเลขนะครับเนาะ ในเลขเก้านี่ตัวนี้นะครับเขาชนมาถึงสามสูตรเลยเนี่ยตัวนี้นะครับ ชนสามสูตรนะครับชนสามสูตรก็มีเก้าติดมานะครับก็คือสอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า เก้าก็ชนมาหนึ่ง เก้ามีเก้ามีเก้านะครับแล้วก็มีเก้ามีเก้าทั้งสามสูตรแล้วสูตรที่สี่ก็ยังมีเก้าอีกนะครับเนาะนี่สูตรที่สี่ในหลักหน่วยนะครับยังมีเก้าอีกนะครับเก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด แปดยังไม่พอนะครับเนาะยังมีเก้าตัวนี้อีกนะครับก็ศูนย์ ห้า หก แปด เก้ายังมีเก้าอีกในสูตรที่สาม สี่สูตรที่ห้าก็ยังมีเก้าอยู่นะครับเนาะนี่คือหลักหน่วยเดี๋ยวเราสิ mark ไว้นะครับเนาะเพื่อ เพื่อนๆสิบ่ได้หลงสาวนะครับว่าจักอันไหนเป็นอันไหนว่าซั่นอันนี้ก็ชนมาอันนี้เป็นสูตรที่สี่นะครับอันนี้เป็นสูตรหลักหน่วยสูตรที่สี่ตัวนี้เป็นหลักหน่วยสูตรที่ห้านะครับ นะครับ ก็คือ ถ้าเป็น ตัวแดงๆวงสีแดงแบบนี้ก็คือสูตรที่ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามสูตรที่สี่แล้วก็สูตรที่ห้าตัวนี้เป็นตัวชนจากนี่มานะครับไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่สูตรเฉพาะแต่มันเป็นชนมากนะครับตัวนี้สูตรเฉพาะนะครับก็คือสูตรที่สี่สูตรที่หนึ่งที่สองที่สามสูตรที่สี่แล้วก็สูตรที่ห้านะครับนี่ก็คือเป็นสูตรของตัวเลขเนาะนะครับเอาเฮากะสิมากไว้เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้ว่าอันนี้มันคือสูตรเฉพาะเขานะครับเนาะอันพวกนี้ก็คือตัวที่ชนมานะครับเนาะนะครับเอานะครับผมเลขเก้าผ่านทะลุมาถึงห้าสูตรเลยนะครับเนาะ สาม สี่แล้วก็ห้ามีเก้าผ่านทะลุมาเลยนะครับนี่นะครับเนาะเก้าผ่านทะลุมานะครับผ่านมาถึงตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ยังไปชนกับวิ่งบนตัวเดียวอีกนะครับสำหรับเลขเก้านะครับเนาะก็มาแรงจริงๆนะครับมาแรงนะครับเนาะนะครับเขายืนยันตัวตนได้อย่าง ชัดเจนเลยนะครับหลังจากที่เขาไปพลาดในมาดับทุกหลักนะครับพลาดในดับทุกหลักเนาะนะครับผมเอานะครับในสุดนี้นะครับเด่นไปที่เลขห้าเลยแล้วก็ไปที่หก แปด เก้านะครับเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะแอดกาเสียวยังสำนีในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจังคอยมาเบิ่งนะครับว่าในหลักร้อยนะครับเนาะนะครับว่าจะออกมาเป็นตัวใดนะครับในหลักร้อยเนาะนะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนีกับที่ร้านเพื่อนไปเลยนะครับเอานะครับอยู่ดีมีแห่งแก้มแดงอองตองคือเอาวัสุขุสุขคนนะครับเนาะเอาลาไปเลยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ